ครับผมต้อง ชอบครับผมเราต้องเอาอย่างนั้นแหละครับหลวงพ่อสิ่ง วัดเวียนวัดเรามีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้พูดเรื่องอะไรหลวงพ่อพูดเดี๋ยวถ้าลูกศิษย์เขาจะพูดก็ส่วนของลูกศิษย์แล้วก็ผมจะพิมพ์ตัวหนังสือไว้ใช้เท่านี้
อันนี้ซ่อนข้างในดีมั้ย ซ่อนต้องซ่อนทั้งหมด
ครับผมมีหลวงพ่อ ใต้ผ้านิดนึงนะครับ
ขอเจริญพร ญาติโยมคณะผู้ถ่ายทำสารคดี บันทึกดินแดน อันศักดิ์สิทธิ์ ที่กำลังถ่ายทำอยู่นี้ เป็นสถานที่ วัดโบสถ์ ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นวัด คณะธรรมยุต ตั้งอยู่เลขที่ 15 หมู่ 1 วัดโบสถ์นี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 30 ไร่ 1 งาน 96 ตารางวา ด้านหน้า ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านหลังติดถนนลาดยาง การคมนาคมสะดวกสบาย ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ประมาณ 50 กว่ากิโล วัดโบสถ์นี้ จะขอแนะนำญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เรื่องการถ่ายทำในครั้งนี้ เพราะวัดโบสถ์นี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือพระพุทธรูป สมัยอยุธยาเนื้อศิลาทราย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้เดินทางกันมากราบไหว้บูชาเป็นเนืองนิด ยิ่งเสาร์อาทิตย์แล้วมากมาย แทบจะไม่มีที่จอดรถ เพราะความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเหลือนี้ ญาติโยม ได้เคารพนับถือ มากราบไหว้บูชา สิ่งใดที่ญาติโยมต้องการ แล้วไม่รู้จะไปพึ่งพาทางใด ก็มาพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสวดมนต์ภาวนา ประสบความสำเร็จก็มากมาย ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะประสบความสำเร็จกันทุกอย่าง อยู่ที่ บุญบารมีของญาติโยมด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยญาติโยมได้ ก็ต้องญาติโยมเป็นผู้สร้างบุญสร้างบารมีไว้บ้าง เรียกว่ามีบุญเก่า และเรามาเสริมบุญใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้น หลวงพ่อเหลือองค์นี้ ถือว่าเป็นพระ เก่า และวัดนี้ก็เป็นวัดเก่า สร้าง เมื่อปีพุทธศักราช 370 เพราะฉะนั้น ญาติโยมที่เดินทางมาวัดโบสถ์นี้ ก็จะมาสักการะบูชาหลวงพ่อเหลือ ชื่อท่านก็เป็นมงคลอยู่แล้ว ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดปทุมธานี แล้วอยู่ในจำนวนไหว้พระ9วัด ของ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวประจำจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ได้จัดคณะมากราบไหว้เป็นประจำ หรือทัวร์คสมก.จากกรุงเทพพระมหานครก็เช่นเดียวกัน แต่วัดโบสถ์ของเรานี้ซึ่งตั้งอยู่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนี้ ไม่ได้มีเฉพาะหลวงพ่อเหลือองค์เดียว ยังมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธยานโตพรหมรังสี เป็น พระอริยสงฆ์สาวก หรือว่ารูปปั้นองค์ใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่ณ ลานกว้างริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาของวัดโบสถ์ ซึ่งมี รูปพระเป็นปางเทศนาธรรม เรียกว่าเป็นปูนปั้น หน้าตัก 12 เมตร สูง 28 เมตร ถือว่าเป็น พระสงฆ์อริยสาวกสงฆ์รูปปั้นองค์ใหญ่ ที่สุดในโลกก็ว่าได้ เพราะว่าความสูงต้อง 28 เมตร ยังไม่มี รูปปั้นรูปเหมือนพระอริยสงฆ์เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธยันโตองค์ที่ใหญ่ถึง 28 เมตร ไม่มีสูง เพราะฉะนั้นถือว่าวัดโบสถ์นี้ ได้สร้างใช้เวลาแค่ 10 เดือนโดยประมาณ ถือว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ ใช้เวลาสร้างแค่ 10 เดือนญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้เดินทางมากราบไหว้ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธยานโต แต่รูปเหมือนรูปปั้นนั้นมีด้วยกันหลายแห่ง ก็เป็นที่เคารพกราบไหว้ด้วยกันทุกแห่ง แต่วัดโบสถ์นี้ถือว่าใกล้กรุงเทพพระมหานคร การสัญจรไปมาก็ไม่ไกลนัก และทางเรือก็ได้ทางรถก็ได้มาได้สองทาง เพราะฉะนั้นจึงขอเจริญพรญาติโยมมากราบไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ มากราบไหว้บูชา พระอมตะเถระรูปเหมือนรูปปั้นองค์ใหญ่ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธยันโตพรหมรังสี แล้วมาเที่ยววัด มาให้อาหารปลาเหล่านี้เป็นต้น เพราะหน้าวัดนี้มีวังมัจฉาปลามาอยู่มากมาย ญาติโยมที่เดินทางมาไม่ฉะนั้นมาชมกิจกรรมฝาผนังอุโบสถ แล้วก็มา ซื้อสินค้าโอท็อปหรือสินค้าพื้นบ้าน การค้าการขายวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีร้านค้ามากมายเหล่านี้เป็นต้น ก็ถือว่าญาติโยมทั้งหลายที่เดินทางมาวัดโบสถ์ ก็มีโอกาสก็ขอเจริญพรเชิญชวน ให้มาสัมผัส ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและไม่ไกลจากกรุงเทพพระมหานคร เพราะฉะนั้น การที่ ให้สัมภาษณ์ หรือบรรยายในสิ่งที่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อเหลือและเจ้าพระคุณสมเด็จพระยันโตองค์ใหญ่ เป็นลักษณะปูนปั้น แต่สิ่งสำคัญที่สุด อยากจะฝากฝังญาติโยมไว้ว่า ญาติโยมที่มาไหว้นี่ถือว่าเป็นอมิสบูชา บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนถวายสังฆทานอะไรก็แล้วแต่ แต่จะแนะนำให้ญาติโยม เราข้ามขั้นตอนไปอีกหนึ่งขั้น ขั้นที่หนึ่งอามิสบูชา บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนจตุปัจจัย ถวายสังฆทานผ้าไตรจีวรหรือว่าจะสละ จตุปัจจัยอันนี้เป็นพื้นฐานแต่อาตมาจะแนะนำให้ญาติโยม ได้น้อมนำจิตใจและกาย ด้วยการปฏิบัติบูชา อย่างน้อย ก็มีการให้ทาน รักษาศีล เราขาด หรือขาด เมตตาจิตซึ่งกันและกัน อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนี้น้อมจิตน้อมใจการประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อเราประพฤติปฏิบัติธรรม เราก็จะอยู่ด้วยร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าโลกธรรม คนเราเนี่ยมุ่งไปแต่ไปในทางโลก คือว่ามีแต่คุณวุฒิคือความรู้ แต่ทุกคนนั้นขาดคุณธรรม เพราะฉะนั้นฝ่ายโลกเขาเรียกว่าคุณวุฒิความรู้คุณธรรม คือความดีเพราะฉะนั้นโลกของเรานี้ประเทศของเรานี้จะอยู่ด้วยการผาสุกสมานสามัคคีต้องมีทั้งคุณวุฒิและมีคุณธรรมหรือโลกธรรมเรามีแต่โลกอย่างเดียวไม่ได้มีธรรมอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องควบคู่กันไป ถ้าเราศึกษาทางนี้แล้วว่าเรามาวัดกันทำไม มาไหว้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราน้อมนำเอาธรรมะคำสั่งสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านวางไว้ พระสงฆ์เป็นผู้ชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตอันนี้แหละจะเป็นประโยชน์แก่ญาติโยมสาธุชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ให้ญาติโยมมากราบไหว้บูชานี้ก็หมายว่าเพื่อเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยว เป็นเครื่องที่ว่าเกิดปิติความอิ่มกายอิ่มใจ แต่ที่จะอิ่มใจไปด้วยกาลนานก็ต้องปฏิบัติเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปฏิบัติเนี่ยเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดในพระพุทธศาสนา จึงขอ เจริญพรเชิญชวนญาติโยมตอนนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของพวกเราทั้งหลายก็ทรงพระประชวรอยากจะ เชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายร่วมจิตร่วมใจกัน รักษาศีลปฏิบัติธรรมน้อมจิตน้อมใจถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้พระองค์ท่านหายจากพระประชวร ในเร็ววันฉับพลันขอเจริญพร พอประมาณนะ
ครับผมนะดีครับผม ครับผมเดี๋ยวมาเก็บ
มาเนี่ยก็เป็นลูกวัดธรรมดามาอยู่กับเจ้าวาดไม่มีเลยลูกวัดไม่มีจำพรรษาปล่อยทิ้งเลยวันนี้ไม่มีอะไรสักอย่างเลยเป็นป่าสแกเต็มหมด อาตมาก็ทนลงญาติโยมไม่ไหว พระไปขอร้องอาจารย์ไปช่วยวัดบัวเถอะหน่อยเถอะอาจารย์อยู่วัดเก่าก็สร้างไว้ดีแล้วอาตมาเอาได้ ไปช่วย แล้วก็อาตมามาดูแล้วซี่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเหลือ เมื่อก่อนเขาไม่ได้มาไหว้อย่างนี้นะ ไม่มีเขาเก็บไว้ในกุฏิอยากเยี่ยย้ายสนิมเขียวเต็มไปหมดเลย อาตมาเจ้าวาดมีมาแล้ว6 องค์อาตมาไม่อยากบอกอะ
อ๋อครับ
แต่ประวัติมีแต่เดี๋ยวโยมไปเสริมแต่งได้ประวัตินะไม่ประวัติเจ้าวาดมีแล้ว6 องค์อาตมาไปโอนรูปที่7และพอนั้นก็อาตมาก็ได้หลวงพ่อเหลือเนี่ยนี่ของดีในวัดชื่อหลวงพ่อเหลือชื่อดีเนี่ยอาตมาก็มาบวงสรวงตั้งจิตอธิษฐานเลย หลวงพ่อผมมาอยู่นี่ผมไม่ได้มาสร้างความเสียหายผมตั้งใจมาช่วยวัดนะหลวงพ่อต้องช่วยผมอีกแรงนะถ้าหลวงพ่อช่วยอีกแรงหนึ่งผมอีกแรงหนึ่งต่างคนต่างช่วยมันก็ไปได้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราทำคนเดียวมันก็เหนื่อยเหนื่อยไม่พอรับภาระหนักไม่อยากของหนักอะถ้าเราช่วยยกหลายคนมันก็เบาใช่ไหมถ้าของหนักถ้ายกคนเดียวมันถึงยกไหวมันก็เดินไปไม่ไกลใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เช่นเดียวกันหลวงพ่อก็บวงสรวงท่านก็ช่วยตั้งแต่ปี 46 มกราคมบวงสรวงก็คนเริ่มไหลเข้าวัดเข้าวัด พอเราว่าก็มีคนมาให้เงินสร้างหลวงปู่โต คุณโอ วัชรพงษ์ระดมศรีพัฒน์ ให้เงินทั้งหมดเลยสร้างผู้โตโอ้ยไม่เรียรายไปไกลไป โดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้และหนึ่งศาลาลายสวนหย่อมทุกอย่างมีคนเอาปัจจัยให้ตรงนั้นศาลาการเรียนโรงครัว 7 ปีเนี่ยเม็ดเงิน มันไม่ใช่น้อย แต่ก็ปลื้มใจที่จากไม่มีอะไรเลยเป็นป่าทั้งหมดเรามาทำได้แล้วก็เรื่องที่ปลื้มใจเราไม่ได้รบกวนใครใครจะทำไม่ทำไม่ทำเราไม่เคยทอดผ้าป่าหาเงินไม่เคยแจกซองไม่ง่ายก็ถือว่าโชคดีอาตมาก็ถือว่าตรงนี้แหละ
ครับ
แล้วทุกวันนี้แล้วไม่ใช่เจริญวัดนะหน้าที่การงานมันก็เจริญเพราะเราทำดีใช่ไหม
ครับผม
จากปี45ก็เป็นลูกวัดธรรมดาพอปี46เป็นเจ้าว่าเป็นพระเจ้าบัตรชั้นโท47เป็นเจ้าหน้าอำเภอ48สมเด็จพระปิดาหลวงพ่อกฐิน49ได้เป็นพระราชาคณะเลยไปรับในวัง
ครับ
แล้วปี51เป็นเจ้าคณะจังหวัดเลยนี่ด้วยความอานิสงส์ที่เราทำจริงทำจัง เรามาแก่พระพุทธศาสนาไม่ได้คิดหวังอะไรเลยทำมา ก็เนี่ยก็เพิ่งตั้งตี 4ตื่นมาเพิ่งเข้าห้องไปตอนเที่ยงครึ่งอ่ะลูกศิษย์โทรไปนี่บอกเอ้ยแกไม่รู้เรื่องไอ้ใครมาก็ให้เราเข้าพบหมดเราเพิ่งเข้าห้องไปครึ่งชั่วโมงเอง
ครับ
เราจะได้เอนหลังเอานิ้วออกไหมเนี่ย
ครับ
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้พักผ่อนเนี่ยบางวันมา10 ชั่วโมงนั่งรับแขกเมื่อเช้าต้องกี่ชั่วโมงตี 4ตื่นมาเราจะได้เข้าห้องในเที่ยงกว่าเพราะเนี่ยฉันหนึ่งก็เพราะฉะนั้นคนมากันทั้งวัน
ครับผม
อาตมาไม่ได้ไปเรียกร้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เขาศรัทธาเขาอยากจะให้มาอาตมาก็มีคำพูดอาตมาไม่อยากจะพูดคือเป็นพระต้องมีมนต์เป็นคนต้องมีเงิน อาตมาไม่อยากพูดออกไปการ คำว่าเป็นพระต้องมีมนต์ แต่ถ้าโยมพูดได้โยมไปพูดออกรายการเนี่ยหลวงพ่อท่านให้ปรัชญาว่าเป็นพระต้องมีมนต์เป็นคนต้องมีเงิน บางคนเข้าใจเอ๊ะทำไมเป็นพระต้องมีมนต์เป็นคนนะ โยมคิดเนี่ยพระเราถ้าไม่มีมนต์ใครจะไปหา
ครับ
ไม่มีใครไปหาแล้ว ดูหลวงปู่ทิมหลวงพ่อรวยที่ท่านสร้างวัดได้เก่งๆเจียๆดังเพราะว่าท่านมีมนต์ใช่ไหม
ครับ
มนต์ที่นี้ไม่ใช่เราเล่นเดรัจฉานวิชาไม่ใช่ มนต์ในที่นี้บอกว่าเราสวดมนต์ได้เราเขียนยันได้ดูฤกษ์ดูยามให้โยมแต่เราไม่ดูหมอดูเพิ่มหน้าที่ใครจะปลูกบ้านแต่งงานก็มาหาเราได้นะ ตรงนี้เราถือว่าเราช่วยเหลือชาวบ้านโยมไม่ใช่ช่วยเหลือพอพระเราเนี่ยพอทำอะไรให้แก่ชาวบ้านได้ชาวบ้านเขาก็นับถือใช่ไหม
ครับ
เขาว่าง่ายเอ้ยแกจะทำนะเขาก็เชื่อฟังถ้าเราทำอะไรให้แก่ชาวบ้านไม่ได้ชาวบ้านเขานับถือช้า มีศีลอย่างเดียวเนี่ยคนมองไม่เห็นหรอกก็องค์อื่นนะพระในวัดอ่ะเอาของอาตมาหรือวัดไหนก็เหมือนกันก็พระบวชใหม่เมืองศีล227มีใครเคารพนับถือไหม บวชมา10 พรรษาถ้าไม่มีอะไรดีในตัวมีแต่ศีลมีใครนับถือไหมครับ
ครับ
ถาม
เรื่องจริงครับ
นะเพราะฉะนั้นเรื่องศีลไม่พอก็ต้องมีเรื่องธรรมเรื่องสมาธิ
ครับ
ตรงนี้เรื่องสำคัญพอพระเรามีสมาธิมีธรรม ธรรมหมายว่าเราให้ธรรมะได้ โยมมาขอธรรมะบรรยายธรรมะเทศได้อะไรได้มีคนเคารพถือแล้วสองหนึ่งเราเพราะคนเราเนี่ยต้องไปตามโลกาภิวัตน์ ท่านผมจะปลูกบ้านดูฤกษ์เราก็ทำได้ เราไม่ใช่หลงงมงายคือเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์เพราะชาวพุทธเรานิยมอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำอย่างนี้ได้ศรัทธามันก็เกิดไวใช่ไหมเพราะศรัทธาเกิดไวเขานิมนต์ไปนั่งปลุกเสกอะไรเราก็เสกได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่จะเสกได้ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่เราเรียนมาหรือเปล่า ตรงเนี้ยเพราะอาตมาก็เรียนแต่ครูบาอาจารย์หลวงปู่สดเพราะอาตมาดังหลวงปู่แดงอุ้ยดังมากอาตมาก็เรียนจากท่านมา ตรงเนี้ยแหละอาตมาถึงบอกว่าเป็นพระต้องมีมนต์ เป็นคนต้องเนี่ยเสาร์อาทิตย์อาตมาเนี่ยผมมนต์บาทเงี้ยไม่ต่ำกว่า10 บาท20 บาทลูกฟ้าจะหมดบาทไม่ใช่เรื่องง่ายๆ โอ้ข้อที่เพียงอะไรเพราะอะไรเขาต้องการคนมาวัดนี้หนึ่งต้องมาไหว้หลวงพ่อเหลือสองมาไหว้หลวงปู่โตสามมาพรมน้ำมนต์สามวาระที่เขามาวัดนี้นะหนึ่งเขาต้องการมาให้อาตมาพรมน้ำมนต์ หนึ่งสองหนึ่งมาไหว้หลวงพ่อเหลือสองมาไหว้หลวงปู่โตสามมาพรมน้ำมนต์ และถามว่าโยมมีวัดไหนบางเจ้านะจังหวัดพระราชาคณะมาพรมน้ำมนต์มารับสังฆทานไหมไม่มีแล้ว
ครับ
โยมไปเถอะไม่มีแล้วเป็นเจ้าคณะจังหวัดเป็นพระราชาคณะเป็นเจ้าคุณไม่รับแขกนี้หรอสมมติว่ารับแขกเฉพาะแขกเฉพาะใช่ไหม
ใช่ครับ
เฉพาะเจาะจง VIP อะไรก็ว่านี่อาตมารับทั่วหมดใครจะมา ระบบไหนรับได้หมดจะถวายหรือไม่ถวายเอามาสนทนาธรรมจะถวาย5 บาท10 บาทก็รับหมดเราไม่เคยรังเกียจใครเลยตรงนี้เนี่ยเรามีจิตเมตตาอย่างนี้มันก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่เหลือว่าฟ้าแรงแล้วพระเราถ้าเราทำอะไรดีๆอาตมาถึงบอกให้ฟังหนึ่งเป็นพระต้องมีมนต์เป็นคนต้องมีเงิน อย่างถ้าโยมเนี่ย ถ้าโยมไม่เรียนหนังสือโยมจะมีความรู้ไหมถ้าโยมไม่ทำงานโยมจะได้เงินไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากจะมีเงินเราต้องทำงานใช่ไหม
ครับ
อย่างเราทำรายการทีวีเนี่ย มันก็ต้องทำงานใช่ไหมอยู่ดีคุณไม่ต้องทำงานนานเดือนมีคนจ่ายให้ไหมไม่มีเลย <laughs> ไม่มีหรอกเพราะฉะนั้นพระเราก็ต้องทำแล้วถึงจะได้ทำได้ปัญญา ถึงจะได้บุญใช่ไหม
ครับ
ถึงพระเราไม่ต้องทำมาหากินแต่ถ้าเรารักษาศีลรักษา